สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าค่ะ เป็นรอบต่อวิกต่องวดเนาะค่ะน้องฟ้างวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 เลขน้องฟ้าก็เข้าอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เป็นครั้งที่2แล้วค่ะน้องฟ้าเพิ่นให้1หามาเลขออก51เนาะค่ะผู้ใดกลับก็สิได้ค่ะ เพิ่นก็ให้แม่นของเพิ่นค่ะ เป็นครั้งที่2แล้วค่ะ ค่ะ แล้วครั้งนี้น้องฟ้าสิให้เป็นครั้งที่3ค่ะท่านผู้ชมค่ะทางสาวหนิงกับบ่พลาดค่ะก็ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับเพิ่นไปให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ และตอนนี้น้องฟ้าเพิ่นก็นั่งท่าเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้ว แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันกับน้องฟ้าสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับไปรับชมรับฟังความฝันของน้องฟ้าพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
สวัสดีครับน้องฟ้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าเนาะค่ะต่อวิกต่องวดว่าซั่นงวดวังหันเนาะค่ะวันที่1พฤศจิกายน 2566 เลขน้องฟ้าเข่าเต็มๆค่ะ15ค่ะท่านผู้ชม เลขบนเนาะค่ะเข้าเลขบนค่ะ น้องฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าซั่นเมื่อคืนนี่ฝันจังได๋นอเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
ค่ะก็ได้ฝันเนาะจ้ะ ฝันว่าอยากไปทำงานนะจ๊ะ
ค่ะ
ในความฝันนั่นก็มีลูกน้อยให้ล่ะเป็นแม่ลูกอ่อน
ค่ะ
ก็เลยว่าอยากไปทำงาน พ่อใหญ่เพิ่นก็ได้เว้าขึ้นเนาะจ้ะว่า คันไปแล้วไผล่ะสิเบิ่งลูกให้
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ย มันอึดเงินอึดทองนี่ล่ะอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ด อยากไปทำงานหาเงินใช้ก็เลยว่า
ค่ะ
ก็เลยได้ฝากเพิ่นไว้นำจักคราวนะจ๊ะว่าสิไป
ค่ะ
ให้เพิ่นเบิ่งหลานให้
ค่ะ
ให้ว่าให้เลี้ยงหลานท่าล่ะค่ะ ก็ได้ขึ้นรถไปนะจ๊ะ พอขี่ไปก็ ลงสถานีรถหั้นล่ะในความฝัน
ค่ะ
พอลงไปแล้วนี่ กระเป๋าเงินก็เสียนะจ๊ะ
อืม
พอกระเป๋าเงินเสียแล้วก็เอ้า ตกใจเสียใจแล้วบัดนี้จะร้องไห้นะจ๊ะว่าเงินนั่นเสียกระเป๋าเงินนั่นเสีย
ค่ะ
บ่มีเงินติดตัวพอบาท
อืม
ก็เลยนั่งไห้อยู่อันชานศาลารถนั่นละ
ค่ะ
บัดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็ได้ย่างมาเห็นนะคะเพิ่นได้ถามว่า อันอีหลาเป็นหยังล่ะคือได้ไห้ ก็เลยบอกเพิ่นว่า
ค่ะ
อันว่าสิไปทำงานจ้า บัดนี้นั่งรถมาแล้วกระเป๋าเงินเสียหนูเลยว่า
ค่ะ
อันบ่มีเงินพอบาท สินั่งรถต่อไปก็บ่มีเงินจ้าเลยว่าก็เทิงเว้าเทิงไห้
ค่ะ อ
บัดืแม่ใหญ่เพิ่นก็คือสิลิโตนนะจ้ะ
ม ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเอ้าแม่ใหญ่มีเท่านี้แต่ว่าซอยอีหล่าเมื่อบ้านหาลูกหาเต้าเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
อั่นบ่ต้องไปดอกเพิ่นว่ากลับเมือกลับบ้านเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ยื่นเงินให้
ค่ะ
ปรากฏว่าเงินที่ยื่นมาให้นั่นเป็นเงินเหรียญห้านะคะ
ค่ะ
น้องฟ้าก็เลยคิดว่าเงิน5 บาทนี่มันสิเพียงพอต่อการขึ้นรถเมือบ้านบ่มันคือสิน้อยแท้
ค่ะ
ก็ได้กำไว้ในกำมือนะคะเงินเหรียญนั่น
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าคันอยากเมือฮอดบ้านนี่ให้ไปขึ้นรถคันนั้นเด้อเพิ่นว่าอันสายทางรถคันนั้นนั่นมันก็สิมีสายทางรถนะคะว่าอันเป็นอันเลขอิหยังนะคะเพิ่นก็ชี้ไปบอกว่าขึ้นรถคันนั้นเด้อสายทาง717เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ขนหัวลุก
สิได้ฮอดเมือฮอดบ้านเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้าลองเชื่อเพิ่นเบิ่งละเงินเบิดโตเพิ่นก็ให้มามันก็มีอยู่5 บาทก็กำจะรอจะรอไว้ล่ะค่ะในมือ
ค่ะ อืม
ก็ได้ขึ้นรถสายทาง717คือเพิ่นบอกนะคะ
ค่ะ
พอขึ้นไปแล้วปลายทางก็ฮอดบ้านอีหลีค่ะ
อืม
ก็ว่าโอ้ยเป็นคือเพิ่นเว้าตั่วนี่ว่าสิขอบบุญขอบคุณเพิ่นก่อนสิขึ้นรถนั่นก็ว่าสิขอบคุณเพิ่นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าแนมไปแนมมาก็บ่เห็นเพิ่น
ครับ
ก็จักได้หายไปตอนใดนะคะ
อืม
อืมครับผม
ค่ะ
ก็ได้ขึ้นรถมาปลายทางก็ฮอดบ้านคือเพิ่นว่านั่น
โอ
ครับ
้
ล่ะค่ะ
ขนหัวลุกเนาะค่ะ
แล้วน้องฟ้าคิดว่าผู้เฒ่าที่มาเอาเงินให้นี่เป็นผีหรือเป็นคนครับผม
ก็คือสิเป็นผีแล้วค่ะเพราะว่าแนมหาแล้วว่าสิเว้านำอีกก็บ่เห็นนะจ๊ะ
อืม ค่ะ
หายไปเลย
ค่ะ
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 แล้วน้องฟ้าไห้นี่หูเมื่อขึ้นมายังไห้อยู่บ่คะ
ในความฝันน่ะก็ยังสะอื้นอยู่ค่ะแบบว่ายังเสียใจอยู่หั้นนะปนกับดีใจว่าได้เงินมีเงินเมือบ้านนะคะมีเงินขึ้นืรถเมือบ้านนะคะ
อืม ค่ะ อ ม ค่ะ
ค่ะ
อืม 5 บาทก็ฮอดบ้านอีหลีเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้ว5 บาทนี่ถ้าแม่นให้ตีเลขน้องฟ้าสิตีเป็นตัวใดน้อ
ก็มีห้ามาเนาะจ้ะ
ค่ะ
ในความฝันว่าได้กำเอาเงินนำเพิ่นกำนี่ก็แปลเป็นศูนย์แล้วจ้ะก็สิแปลว่า05นะคะ
แปลเป็น05เนาะค่ะ
ค่ะ
00550เนาะครับ
อืม
แม่นจ้ะ
อื บ่แน่เนาะค่ะหาอาจสิมาอีกค่ะ
ค่ะ
หาอาจสิมาอีกเพราะว่าน้องฟ้าเพิ่นฝันเกี่ยวกับ ผู้เฒ่ารอบก่อนเนาะค่ะเลขเขาของเพิ่นผู้เฒ่าเอาเงินมาให้15บาทเด้เนาะน้องฟ้า
จ้า
เอาเงินมาให้15บาท แล้วเลขก็ออก5115เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดกลับก็สิได้ค่ะ เลขน้องฟ้าให้มากก็เน้นๆเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้เพิ่น15บาทเนาะค่ะ ให้ไปเฮ็ดกองบุญให้ค่ะ แล้วงวดนี้ต่อวิกต่องวดเพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับผู้เฒ่าอีกเนาะค่ะ ว่าผู้เฒ่าเอาเงินให้5บาทเด้เนาะน้องฟ้า เอาเงินให้5บาท
จ้า
ให้บอกให้กลับบ้านเมื่อเนาะค่ะบ่ต้องไปเฮ็ดงาน เอาเงินให้ 5บาทน้องฟ้าก็กำเอาจรอเลย
ค่ะ
น้องฟ้าเพิ่นก็เลยตีเป็น05ค่ะ เพราะว่ามือเพิ่นกำก็เป็น0เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เงินก็5บาทค่ะ แล้วเลข3โตวล่ะคะ น้องฟ้า
เลขสามตัวนี่ก็ ตีจากอัน ป้ายนำรถนะคะว่า
ไปนำรถ
ครับไปนั่งรถ
เป็นสายทาง717นะคะ
อืม
สายทาง717
ค่ะ
ครับ
เลข3โตวน้องฟ้า เพิ่นก็ตีจากสายทาง717ค่ะ2โตว2โตวกะ
50
05เนาะค่ะ
ค่ะ
0550
05ค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าเอาเงินให้อีกเนาะค่ะ
ครับ
เอาเงินให้5บาทค่ะกำเอาจโลเพิ่นว่าจนฮอดเฮือนเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วจังไดต่อคะน้องฟ้าฮอดพอฮอดเฮือนแล้ว
พอฮอดเรือนแล้วก็ดีใจนะคะว่าได้กลับมาหาลูก มาอยู่นำลูกนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า มันก็บ่อยากไปดอกเนาะค่ะ หั้นความจำเป็นว่าบ่มีเงินมีทองนะคะ
อืม
ก็ได้กลับมาเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วน้องฟ้าคิดว่า ผู้เฒ่านี่คิดว่าในความฝันนั่น ประมาณจักปีคะ
ก็60-70แล้วล่ะจ้ะ เฒ่าอยู่
เฒ่าแล้ว
ค่ะ
คือกันบ่กับผู้เฒ่าคนที่เคยเอาเงินมาให้
คือกันค่ะ เพราะว่ามาเที่ยวนี้ก็ผู้หญิงคือกันนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
บ่าวทองพูนมีหยังถามน้องฟ้าบ่
บ่มีครับผม
ค่ะ สาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ก็ขอขอบคุณน้องฟ้าหลายๆเด้อค่ะ ที่น้องฟ้าบ่แพงตัวเลขบ่แพงความฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง นี่ก็เป็นฝันต่อวีคต่องวดค่ะ เพราะว่าน้องฟ้าก็เป็นอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะ ที่เป็นคนมีเส้นค่ะ พิเศษค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณน้องฟ้าหลายๆขอให้ปังขอให้มัน คืองวดวังหันอีกเนาะค่ะน้องฟ้าเข้ามาแล้ว2งวดค่ะท่านผู้ชม2งวด งวดต่อไปนี่ก็คืองวดที่3เนาะค่ะ งวดนี้คืองวดที่3ค่ะ ก็ขอให้โชคให้มานให้ ถูกเนาะค่ะให้ FC มีโชคมีลาภนำสุขูสุขคนค่ะ
ครับผม ครับ
มันๆปังๆค่ะ ขอบคุณน้องฟ้าหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องฟ้า
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องฟ้าค่ะ น้องฟ้าเพิ่นก็ได้ฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันต่อวีกต่องวดเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าผีผู้เฒ่าเนาะค่ะ เอาเงินให้ค่ะ เอาเงินให้5 บาทค่ะท่านผู้ชม5 บาท เพิ่นก็เลยตีจากความฝันเนาะค่ะ เลข2โตวค่ะ เพิ่นก็เลยตีเป็น05เพราะว่าเอาใส่มือให้เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นกำจลอจลออยู่เพิ่นว่ากำก็เป็น0เพิ่นว่าเพิ่นก็ตีเอาเนาะค่ะ ตัวนี้ตีเอา แต่ว่า เลข5นี่ก็คือผู้เฒ่าเอาเงินให้5 บาท เพิ่นก็เลยตีเป็น05ค่ะ ค่ะ ส่วนเลข3โตวเนาะค่ะ เลข3โตวนี่ ผีผู้เฒ่าบอกให้เพิ่นกลับบ้านเนาะค่ะ สายทางรถสายทาง717เพิ่นว่าค่ะ สายทาง717น้องฟ้าเพิ่นก็เลย เอาเลขตัวนี้ค่ะ717สายทางป้ายรถค่ะ เป็นเลข3โตวค่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องฟ้าเนาะค่ะรอบต่อวีกต่องวด ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่นำน้องฟ้าสุขูสุคนค่ะ อย่าลืมตัดเด้อค่ะ อย่าลืมตัด อย่าลืมหมุน อย่าลืมกลับค่ะ เพราะว่าถ้าบ่ตัด ถ้าบ่หมุน ถ้าบ่กลับนี่ อาจสิพลาดก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าน้องฟ้านี่ให้เขามาแล้ว2งวดเนาะค่ะงวดนี้งวดที่3ที่น้องฟ้าสิให้เลขเขาอีกค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้โชคได้ลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องฟ้าสุขูสุคนค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ